สวัสดีจ้าเช้านี้กับพ่อพ่อกับซองนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วมื้อนี้นางเอกก็มีหมู่มากินข้าวนำแต่ว่าเพิ่นบ่อยากออกกล้องจ้ะนางก็เลยอั่นบ่หันกล้องไปทางเพิ่นเบิ่งแตะมือเอาเด้อจ้ะมื้อนี้นางก็ได้ตำบักแตงจ้ะตำบักแตงสู่เพิ่นกิน ตำบักแตง แล้วก็อบปลาหมู่บ้านนี้แล้วก็ต้มอันต้มจืดซดน้ำมันก็ทอดไข่จ้ะ นึ่งข้าวเหนียวกับนี่แหละจ้ะ ข้าวเจ้าเฮาจ้ะมาจ้ะเฮามากินกันเลย ที่เพิ่นบ่อยากออกกล้องนั่งก็จัดไปตามคำขอบ่ให้เพิ่นออกกล้อง เอาแตะแขนออกก็ได้ดอก เดี๋ยวนางเอกสิออกเองดอกค่ะ เพิ่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่สวยสู่นางเอกว่าซั่น มาจ้ะมากินนำกัน นางเอกก็ได้สองเป๊กแล้วนี่จะมื้อน่ะ หมู่มาหาเลยกินเลยเลยเมียนมันลงไปโลดเฮา เมียนมาเอามันลงไป กินแก้วกันเนาะไปทางไหนขาดแก้วไปเลยเนาะ หมู่บ้านเนี่ยน้ำวันนี้ธุระไปทางไหนเนาะจ้ะมันฝนตกแล้วก็นั่งก็ว่าง นั่งก็ไปรอเฮือนนั่นขึ้นเฮือนนี่จ้ะจนฮอดหกทุ่มค่อยได้นอนเมื่อคืนน่ะ ค่อยกลับขึ้นมาเฮือนมานอน ตามเฮือนนั่นออกเฮือนนี่อยู่จ้ะ เดี๋ยวนางสิทยอยไปหาเด้อจ้า นางบ่ลืมดอก นางมีบัญชีอัน ไว้อยู่ นางจดบัญชีไว้บนนี้นางยานนางลืม นางเอกอย่ามากินลืมเดี๋ยววะเนี่ย อืม มาจากแซ่บๆ แซ่บเพื่อเก่าล่ะอาหารนางว่าแต่มันมีบักพริก ต้มจืดจ้าต้มจืดสดน้ำมันนะซื้อ มันมีเส้นหรอกจ้ะต้มจืดกินผักก็ซื้อ กินสิสดแต่น้ำมันบ่เนี่ย บ่เป็นหยังนะจ้ะผักกูดเมื่อวานนี่กินรอบมึงเราตื่นเช้าขึ้นมาอยู่จ้ะได้ตื่นเช้าอยู่ คันว่ามันเกี่ยวมันบ่ได้ตื่นเช้าหาก็ได้หาก็เคยกินเนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็นคนเพิ่นบ่กินน่ะนะ นางก็เป็นหนูทดลองให้เลย บ่เป็นหยังสวยสวยสวยทนและบึกบึนจ้ะ นางพันกินได้ อืม เดี๋ยวมื้อนี้ผัวมาใส่ผัวพาไปเก็บผักจ้ะ นางหูแล้วบัดนี้เนี่ย บ่ได้เงินข่อยง่ายละล้านผัก คันข่อยหูจักหม้องเก็บล่ะ จักหน่อยก็สิผักโหมเกิดจากประเทศนี่ กินผักโหมอีก นางมักยามหนาแล้งหนาอันนี้เขาตัวบ้านนอกเออบ้านเมืองฝรั่งน่ะ เมืองนอกน่ะ มันบ่อึดผักกินคือบ้านเฮานี่แหล้วบ้านเฮาก็ยามฝนเนาะ บ่อึดผักกิน เกิดอันนั้นเกิดอันนี้ปง บัดห่าอั่น ยามหิมะนะขาวอากลากเรียบเบิ่งได้ก็ได้ อืม ม่วนมาลงกับผักชีนี่หอม เบิ่งนู่นนี่ผักกูดเนี่ยแซ่บ ขอบคุณค่ะ ทอดไข่เค็มเลยเพิ่นว่า เค็มเฮ็ดจังไดล่ะว่าซั่นเค็มก็กินนั่นตัวว่าจังเพิ่นว่าบ่มีแนวเฮ็ดเนาะทิ่มก็บ่ได้เนาะมันล้างบ่ได้เนาะ อืม เค็มอีหลีอยู่อ่ะมันเป็นนางเป็กแล้วนางนำลงไปบุ นางบ่ได้ใส่อันน้ำปลานะจ๊ะนางใส่แต่ซีอิ๊วขาว เพราะว่านางบ่ค่อยมักน้ำปลา เค็มซิกลิกนางว่าน่ะนางก็ใส่แต่ซีอิ๊วขาวแต่บัดนั้นมันก็ยังเค็มอยู่แสดงว่านางก็สิหนักเติบอยู่จ้ะ นางเว้าหลายอีหลีที่มื้อนี้ คันนางมีหมู่คันนางได้เปียกแล้วจังซี่ล่ะนี่แหละคันนางได้เปียกแล้วค่อยนางค่อยมาอัดมันเป็นจังซี่ล่ะ มาจ้ะ แซ่บแซ่บตำบักแตงอะไร แขกมาบ้าน สิตำใส่ปากจะคว้างบักพริกเป็นกำก็บ่ได้ นั่งก็ตำใส่บักพริกสี่หน่วยนั่งก็เอาแก้วมากินกับจ้ะนั่งยันนั่งบ่เผ็ด นั่งบ่ยาก แก้วนั่งนี่บ่ให้ขาดตู้จ้ะ แก้วอันนี้เบิดนั่งก็ตำแก้วกะปิแก้วกะปิเบิดนั่งก็ตำแก้วสมไว้จ้ะ มินตุ ผู้หนึงก็เว้าผู้หนึงก็กินเนาะ พอนั่งคือกันดิ กินข้าวกับพ่อลุงเนาะ กินกินกินแล้วพ่อลุงแล้วอิ่มเนาะเอ้าพ่อลุงจะอิ่มแล้ววะถามเพิ่นเนาะ เจ้าก็อิ่มเร็วแท้เอ้าอิ่มตัวของกูบ่คาบเอาคือสูว่าซั่นเอ้ย กินข้าวมีแต่เว้าแต่เว้ามัน ก็ค่อยกินได้หลายก็ค่อยม่วนแต่จะมามานั่งกินซาวซาวอยู่คือจังแต่ว่าตายางเนาะ ผักกูดจ้ะ น่าจะไปเก็บอีก อยู่มองตักปลานั่นแหละจ้ะเนี่ยอยู่คลองมองตักปลานั่นล่ะ อืมเอาเขาเอาข้าวเจ้าไว้กันกินข้าวเหนียวกันเนี่ยเหลือข้าวเหนียวอยู่หน่อยนึง เมียนเมามันลงกันจำเจียว เอาผักกูด นางทยอยไปเยี่ยมอยู่ด้วยจ้าแต่ละบ้านก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้นางบ่ว่างดอกจ้าเบิ่งแล้ว คิวงานนางเอกแน่นเอียดเลยมื้อเนี่ย นางสิไปออกกำลังกายจ้ะคุณนี้ เว้าดูดีสังขานา ท่านน้ำนับ ทั้งกินเขาว่ามันยัดกระสอบลงค่ะ ยัดนั้นก็บ่เต็ม ป้อนลงสาง จำแก้ว ติดตีนติดมือ จำแก้วเก่า ต้องกินแก้วกินผักค่อยแข็งแรงเพิ่นว่า เจ้าน้อยนี่ก็นาตาคนละไม้แล้ว อืม นางเอกยังมาซกมกแท้แบบที่นี่นะพี่น้อง นั่งจำตะเกียวนั่งกับว่าเพชร คุยกับพี่สาว ก็ติดตีนติดมือ อืม เมื่อเราจากเขาโลนึง นี่แหละเขาโลนึงกับหนึ่งได้สามเทียสี่เทีย ว่าเกิดนี่หรอกค่ะ สำหรับคลิปนี้นั่งก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าเพิ่นนั่นเกรงใจพี่เพิ่นพี่เพิ่นมากินข้าวนำก็บ่อยากถ่ายรูปเพิ่นลงจ้า นั่งก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางเอกนำแน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า